สบายดีสวัสดีค่ะ ทุกคนพบกับป้าโบเช่นเคยนะคะ วันนี้ป้าโบอยู่ที่ สวน ผักสวนครัว ของบ้านป้าโบเอง อยากให้ทุกคนดู ตอนนี้กะหล่ำปลีนะทุกคนนะ เห็นไหม อ่า ให้ดู เยอะมาก ทุกคน กำลังจะห่อแล้ว อีกสักประมาณสักสองอาทิตย์ก็ตัดได้แล้วแหละมาให้ดูสวนบ้านป้าโบก็คือปลูกผักกินเองจริงๆนะคะ เราปลูกแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกคนใช้ดินหมักแล้วก็น้ำส้มควันไม้ใช้ น้ำหมักทุกคนทุกอย่างทำเองหมดนะจ๊ะ โอเค แต่จริงๆ พ่อเด็กๆเป็นคนทำทุกคน <laughs> โอเค เห็นไหมย่อผักสวยมากนะทุกคน เออภาพนะทุกคนมา ทำให้ทุกคนดู แล้วก็สำหรับสาวๆที่รักสุขภาพแล้วก็กลัวอ้วนเมนูนี้นะ เด็ดมากๆ นั่นก็คือเมนูเต้าหู้น้ำตก มังสวิรัติ จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปทำแล้วก็ไปดูวัตถุดิบว่ามีอะไรกันบ้าง จ้าเราใช้ เต้าหู้แบบผสมหัวบุกนะทุกคนที่แบบ เป็นชนิดพร้อมทานเลยนะจ๊ะ สำหรับมาทำนู่นนี่นั่นแหละนะจ๊ะ เราใช้แบบนี้เลยเพื่อสุขภาพนะจ๊ะ ไม่ต้องมาล้างมาต้องอะไร อันนี้พร้อมทานได้เลย รสชาติอร่อยนะทุกคนลองไป ซื้อมากินกันดู อืมเนี่ยตานี้แหละ ซื้อตามโลตงโลตัสนั่นแหละทุกคน อืมไม่ได้สปอนเซอร์นะเนี่ยเออแต่แนะนำ อ่าแล้วเรา อ่าในถุงจะมีสองชิ้นนะทุกคนแต่เราใช้แค่ชิ้นเดียวพอนะแล้วเราก็มาหั่นเป็น อ่าสามชิ้นแบบนี้นะเพื่อที่จะหมักนะทุกคนอืม อ่าต่อไป ต่อไปเราก็ใช้ ซีอิ๊วขาวนะทุกคนนะหนึ่งช้อนโต๊ะ กว่าๆนะเอาให้มันพอดีนั่นแหละทุกคน นะ อืม แล้วก็พริกไทยนะหนึ่งช้อนชานะทุกคนนะ เอามาทาทาลงบนนี่แหละ คลุกให้เข้ากันทุกคนอืม อย่างนี้นะ เสร็จแล้วก็หมักทิ้งไว้นะทุกคนประมาณห้านาทีนะ โอเค ต่อไปเรามาดูเครื่องปรุงมีซีอิ๊วขาวสามช้อนโต๊ะนะทุกคน สูตรเจนะจ๊ะ มะนาวสามช้อนโต๊ะหรือสามแว่นใหญ่ๆแบบนี้นะจ๊ะ หอมแดงซอย ข้าวคั่ว นะจ๊ะ ข้าวคั่วแนะนำให้คั่วเองนะทุกคนอืม พริกป่น อันนี้ป้าโบก็คั่วเองนะ มีความรู้สึกมันหอมอ่าต่อไปใบสะระแหน่นะทุกคนนะ อ่า อันนี้คือเครื่องปรุงแล้วก็น้ำตาลมะพร้าวหนึ่งช้อนชา ต่อไปเรามาย่างกันทุกคน อ่าเต้าหู้ที่เราหมักไว้เมื่อกี้นะทุกคนนะเราก็เอามา อ่านาบบนกระทะหรือว่าย่างย่างหรือนาบดี <laughs> ประมาณนั้นแหละทุกคนก็ นะก็ไฟปานกลางนะไม่ต้องอ่อนมากนะทุกคน อืม แล้วก็ย่างไปน้ำที่เหลือๆที่เราหมักเมื่อกี้นะก็เอามา ทาๆนะมันจะได้แบบเข้าเนื้อนะทุกคน อืม เราก็ย่างแบบ ไปจนมันเหลืองนั่นแหละทุกคนอืม อันไหนที่มุมไหนที่เราคิดว่ามันไม่โดนแบบ กระทะหรือว่าอะไรอย่างนี้นะเราต้องการไม่ให้มันเหลืองอย่างนี้เนาะเราก็ตั้งขึ้นแบบนี้นะทุกคน เอ่อซึ่งมันโดนทุกด้านแล้วมันจะหอมมากทุกคน นะ อ่าเราก็ตั้งแบบนี้ นะจ๊ะ อืมอ่าโอเคเสร็จแล้วเราก็ นำมาหั่นเฉียงๆนะทุกคนพอคำไม่ต้องหนานะจ๊ะแบบว่า เอ่อก็เหมือนเราจะทำหมูน้ำตกนั่นแหละอืมหั่นประมาณนั้นแหละทุกคนนะ อืม โอเคเสร็จแล้วอืมพักไว้ก่อนนะทุกคน อ่ะต่อไปเดี๋ยวเราเริ่มอ่ายำกันเลยนะจ๊ะ อ่าน้ำตาลมะพร้าว อ่าซีอิ๊วขาวนะ คนให้ละลายนะทุกคน ต่อไปมะนาวทุกคนใส่มะนาวเลย สามช้อนโต๊ะนะทุกคนนะ ต่อไป ข้าวคั่วนะทุกคน ต่อไปพริกป่นจ้ะ ประมาณหนึ่งช้อนชานะทุกคน แต่ถ้าใครชอบเผ็ดก็เพิ่มมากกว่านั้นได้ ต่อไปหอมแดงจ้า ใส่หอมแดงคลุกเคล้าให้เข้ากันเบาๆนะทุกคน ต่อไปเราก็ใส่ เต้าหู้ที่เราย่างเอาไว้แล้วนะทุกคน จ้ะแล้วก็คลุก นะจ๊ะ จ้าต่อไปก็ใส่สะระแหน่นะทุกคน นี่สะระแหน่ที่สวนของเราเองนะทุกคน คลุกเบาๆนะ เดี๋ยวใบช้ำไม่สวย จ้ะ ต่อไปเราก็ลองชิมรสดูนะ อืม ชอบเปรี้ยวชอบเค็มชอบอะไรก็เพิ่มเข้าไปได้นะจ๊ะทุกคน จ้า จัดจานจ้ะทุกคน อืม คลุกเสร็จแล้ว ชิมรสเสร็จแล้ว นะจ๊ะ จัดจานเลย เป็นไงหน้าตาดีนะทุกคน ทานกับผักนะทุกคนนะ ผักอะไรก็ได้จะเป็นกะหล่ำปลีถั่วฝักยาวหรือว่าอะไรที่เรามีนะนะจ๊ะ อืมแต่บ้านป้าโบมีสลัดคอสนะ ช่วงนี้งามมาก นะ ก็ลองจัดจานกันดูนะทุกคนนะ ทานได้เลยจิ้มข้าวเหนียวก็ได้ทุกคน อืม รับประกันไม่อ้วนแน่นอน ยังไงทุกคนก็ไปลองทำกันดูนะจ๊ะ และพบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ สบายดีสวัสดีค่ะ บ๊ายบายพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า